เคยสงสัยไหมว่า ลึกลงไปในความเงียบสงัดที่สุด เรากลัวที่จะต้องเจอกับอะไร หากบทสนทนาที่สำคัญที่สุดในชีวิต คือบทสนทนากับคนแปลกหน้าที่อาศัยอยู่ในตัวเรามาตลอด แต่เรากลับไม่เคยทำความรู้จักเขาเลยสักครั้ง จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราต้องอยู่กับเขาเพียงลำพัง ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ และคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือ เราจะกล้าพอที่จะรับฟังสิ่งที่เขาพยายามบอกเรามาทั้งชีวิตแล้วหรือยัง เราเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า หากวันหนึ่ง โลกภายนอกเงียบสงัดลง ไม่มีเสียงเรียกเข้า ไม่มีข้อความแจ้งเตือน ไม่มีภารกิจให้ต้องวิ่งวุ่น ไม่มีใครให้ต้องสนทนาด้วย เหลือเพียงเรากับเราอยู่ในพื้นที่ว่างๆ ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ใจของเราจะทนได้หรือไม่ คำถามนี้อาจฟังดูเรียบง่าย แต่สำหรับหลายคน มันกลับกระตุกความรู้สึกบางอย่างที่ซ่อนลึกอยู่ข้างใน เป็นความรู้สึกคล้ายความกลัวที่ไม่มีชื่อเรียก ความกระสับกระส่ายที่ไร้สาเหตุ ทำไมการอยู่กับตัวเองจึงน่าพรั่นพรึงถึงเพียงนั้น หรือแท้จริงแล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยได้อยู่กับตัวเองเลยแม้สักครั้ง เราอาจคุ้นเคยกับการอยู่กับบทบาทของเรา อยู่กับหน้าที่ที่สังคมมอบให้ อยู่กับภาพลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นเพื่อการยอมรับ เราเป็นพนักงานดีเด่น เป็นลูกที่กตัญญู เป็นเพื่อนที่แสนดี แต่เราเคยเป็นเพียงเรา โดยปราศจากป้ายกำกับเหล่านี้หรือไม่ เสียงภายในที่ดังอื้ออึงที่สุดในความเงียบสงัด คือเสียงสะท้อนของความว้าวุ่นที่เราพยายามวิ่งหนีมาตลอดชีวิต มันคือเสียงแห่งความเสียดายในอดีต ความกังวลต่ออนาคต และความไม่พอใจในปัจจุบัน เสียงเหล่านี้คือเพื่อนเก่าที่เราไม่เคยอยากทำความรู้จัก เราจึงเลือกที่จะเปิดเสียงโลกภายนอกให้ดังขึ้น เพื่อกลบฝังเสียงภายในใจให้จมหายไป แต่เมื่อใดก็ตามที่ความเงียบมาเยือน บทสนทนาที่เราหลีกเลี่ยงมาตลอดก็จะเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่อาจปฏิเสธได้ บางทีการเผชิญหน้ากับความเงียบอาจเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการทำความรู้จักกับคนแปลกหน้าที่อาศัยอยู่ในตัวเรามาทั้งชีวิต การยอมรับฟังเสียงกระซิบที่โหยหวนนั้น คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยาที่แท้จริง เมื่อเรายอมนั่งลงในความเงียบ และปล่อยให้เสียงภายในบรรเลงไป เราอาจพบว่ามันไม่ได้มีเพียงเสียงเดียว แต่เป็นวงออเคสตราขนาดใหญ่ที่ต่างคนต่างเล่นไร้ทิศทาง มีทั้งเสียงแห่งการตัดสิน กล่าวโทษตัวเองในความผิดพลาดครั้งเก่าก่อน เสียงแห่งความปรารถนาที่ร่ำร้องถึงสิ่งที่ยังขาดหาย เสียงแห่งความน้อยเนื้อต่ำใจที่คอยเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น และเสียงแห่งความหวาดกลัวที่วาดภาพอนาคตอันเลวร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เสียงเหล่านี้คือเรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้นเพื่อนิยามตัวตนของเรา เราคือผลรวมของความสำเร็จและความล้มเหลว เราคือตะกอนของคำชื่นชมและคำดูแคลน เราสวมทับตัวตนชั้นแล้วชั้นเล่า ดุจการสวมเสื้อผ้าในวันที่อากาศหนาวเหน็บ แต่เคยถามหรือไม่ว่า หากถอดเสื้อผ้าเหล่านั้นออกทีละชิ้น ถอดหน้ากากของบทบาทต่างๆ ที่เราแบกรับไว้ออก จะยังเหลืออะไรให้เรารักหรือชัง สิ่งที่เราเรียกว่าตัวฉันหรือของฉันนั้น แท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงเงาของความคิด เป็นเพียงมายาที่ปรุงแต่งขึ้นจากเงื่อนไขและประสบการณ์ มันไม่เคยคงที่ มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังสายน้ำที่ไม่เคยหยุดนิ่ง การยึดมั่นถือมั่นในตัวตนที่ถูกปรุงแต่งขึ้นนี้เอง คือที่มาของความทุกข์ใจทั้งปวง เราเหนื่อยกับการต้องแบกรับ เราเจ็บปวดกับการต้องปกป้อง และเราสิ้นหวังเมื่อภาพลักษณ์นั้นสั่นคลอน การอยู่กับตัวเองจึงกลายเป็นเรื่องยาก เพราะมันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ตัวตนที่เรารักและหวงแหนนั้นอาจไม่มีอยู่จริงเลยก็ได้ มันเป็นเพียงโครงสร้างที่พร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ ความเข้าใจในสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือประตูสู่ความเป็นอิสระ การตระหนักว่าเราไม่ใช่เรื่องเล่าที่เราสร้างขึ้น คือการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่มองไม่เห็น แล้วหากเราไม่ใช่เสียงเหล่านั้น ไม่ใช่เรื่องเล่าที่ปะติดปะต่อขึ้น แล้วเราคือใคร ลองจินตนาการถึงท้องฟ้าในวันที่มีพายุโหมกระหน่ำ เมฆดำทะมึน ลมพัดรุนแรง ฟ้าแลบแปลบปลาบ และสายฝนเทกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย เรามักจะคิดว่าตัวเองคือพายุ คือเมฆ คือลมฝน ที่ถูกอารมณ์และความคิดพัดพาไปไร้การควบคุม แต่หากเราลองสงบนิ่งลงอีกสักนิด เราอาจค้นพบว่ามีบางสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพอากาศนั้น นั่นคือพื้นที่ว่างของท้องฟ้าที่ดำรงอยู่อย่างเงียบงันและมั่นคง ไม่ว่าเมฆจะดำมืดหรือขาวสว่าง ไม่ว่าพายุจะรุนแรงหรือสงบลง ท้องฟ้าก็ยังคงเป็นท้องฟ้าเช่นเดิมเสมอ พื้นที่ว่างนั้นคือผู้รู้หรือความตระหนักรู้ที่อยู่ในตัวเรา เป็นพื้นที่สงบที่เฝ้ามองความคิดและอารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป โดยไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน เราคือพายุหรือคือความสงบที่เฝ้ามองพายุลูกนั้นผ่านไป เมื่อมีความคิดโกรธเกิดขึ้น ผู้รู้เพียงแต่รับรู้ว่า อ๋อ ความโกรธกำลังปรากฏ โดยไม่จำเป็นต้องกระโจนเข้าไปเป็นความโกรธนั้นเสียเอง เมื่อความเศร้ามาเยือน ผู้รู้เพียงแต่เปิดพื้นที่ให้ความเศร้าได้พักพิงชั่วคราว แล้วก็ปล่อยให้มันจากไปตามวาระของมัน นี่คือการใจฟังใจ คือการเป็นเพื่อนกับทุกสภาวะที่เกิดขึ้นภายใน โดยไม่ตัดสิน ไม่ต่อต้าน และไม่พยายามผลักไส การฝึกฝนที่จะกลับมาอยู่กับผู้รู้นี้ คือการค้นพบบ้านที่แท้จริงภายในใจ เป็นที่พักพิงอันปลอดภัย ที่เราสามารถกลับมาได้เสมอ ไม่ว่าโลกภายนอกหรือภายในจะวุ่นวายเพียงใด การอยู่กับตัวเองจึงไม่ใช่การทนอยู่กับความว้าวุ่น แต่คือการค้นพบความสงบที่ดำรงอยู่แล้วท่ามกลางความว้าวุ่นนั่นเอง เมื่อนั้นคำถามที่ว่า ใจเราจะทนได้ไหม จะค่อยๆเปลี่ยนความหมายไปอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่การทนในความหมายของกัดฟันสู้หรืออดกลั้นอีกต่อไป แต่การอยู่ร่วมอย่างเข้าใจและอ่อนโยน การอยู่กับตัวเองทั้งวันจะไม่ได้น่ากลัว แต่จะกลายเป็นการกลับคืนสู่บ้านที่อบอุ่นที่สุด เป็นโอกาสอันล้ำค่าที่จะได้ชาร์จพลังและเยียวยาบาดแผลภายในอย่างแท้จริง แล้วถ้าการทนได้ไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการโอบกอดทุกสิ่งที่ปรากฏในใจเราอย่างอ่อนโยนที่สุด เราจะเรียนรู้ที่จะยิ้มให้กับความคิดฟุ้งซ่านที่ผุดขึ้นมา เหมือนเพื่อนเก่าที่แวะมาทักทาย เราจะสามารถนั่งอยู่ข้างๆความเศร้า โดยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหาวิธีขับไล่มันไป เราจะเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นเพียงแขกผู้มาเยือน ไม่มีใครอยู่กับเราอย่างถาวร หน้าที่ของเราไม่ใช่การเลือกต้อนรับเฉพาะแขกที่น่าพอใจ แต่คือการเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้กับทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้น การยอมรับเช่นนี้ไม่ได้แปลว่าเราจะกลายเป็นคนเฉื่อยชาหรือยอมจำนนต่อโชคชะตา ตรงกันข้าม มันคือบ่อเกิดของปัญญาและความเข้มแข็งที่แท้จริง เมื่อเราไม่สูญเสียพลังงานไปกับการต่อสู้ภายใน เราจะมีพลังเหลือเฟือที่จะสร้างสรรค์และรับมือกับโลกภายนอกได้อย่างเท่าทันและมีสติ การอยู่กับตัวเองได้ คือการค้นพบอิสรภาพขั้นสูงสุด คือการตระหนักว่าความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องรอคอยจากใคร หรือสิ่งใดภายนอกเลย มันคือสมบัติล้ำค่าที่อยู่กับเราตรงนี้แล้ว ในความเงียบ ในทุกลมหายใจเข้าและออก ในพื้นที่ว่างอันกว้างใหญ่ของหัวใจ ที่พร้อมจะโอบกอดทุกสรรพสิ่งเสมอ ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน